มาจ้ะ สตาร์ท การไฟฉายก่อน คลิป2พี่น้องค่ะป้าดอากาศมันบ่ฮ้อนเด้ถ้าว่าฮ้อนสาวจันบ่ย่างดอกนี่ เอ้า น้ำ อ้ายหม้องนี้เขาขายที่เด้นี่ หรือว่าสิเฮ็ดหยังบุ อยู่ใกล้แม่น้ำแหมก็สิน้ำท่วมแล้ว สนามกอล์ฟกัน ไปต่อ เขา สเปกตรัมเขามา บ้านเขา ไปละค่ะ มาบ้านนอนใช่มั้งท่าทาง มาสอบหยังตอนกลางคืน เอาเข้าไป <laughs> เอาเข้าไปซ่อนเข้าไป ต้องได้ถอยหลัง เงียบดีคัก บ้านหลังใหญ่พี่น้องหมู่บ้านสาวจันเด้นี่ ย่างมา ย่างเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ <coughs> เดี๋ยวก็สิอ้อได้อ้อมพุ่น ย่างตามสนามกอล์ฟ เป็นลำธาร หลงทางแล้วว่ามันน่ะ มาสอบอย่างตอนนี้ ตอน2 ทุ่มเนี่ย เป็นพวกอินเทอร์เน็ตค่ะพี่น้อง ต่อสายอินเทอร์เน็ต ต่อทีวีจังซี้นะ เป็นเงินทุกอย่างเลยแถวนี้นะ หลงข่อยว่า <laughs> เพราะว่ามันหลง หมา ไปค่ะ ไปหาทางสวนหย่อมดีกว่า ไปพี่น้อง เดี๋ยวก็ถึงบ้าน หมู่บ้านนี่ สร้างเท่าใดก็บ่เหลือ ขายเท่าใดก็บ่เหลือ แหม หอบคือกันเด้พี่น้อง บ่เคยย่างดุหรอก เสียงรถไฟ นี่ก็เป็นสวนหย่อม เขาเฮ็ดธรรมชาติมากที่สุด นี่ลาเวนเดอร์ ต้นลาเวนเดอร์ ไปค่ะน้อง ย่างกลับบ้าน สิเป็นหยัง บ้านเจ้าของ <laughs> ดีได้ใส่เกิบบูทพร้อมนี่ บ่งั้นใส่ส้นยองก็สิคักแล้วเจ้า เสียงหายใจ บ่เห็นหน้าสาวจันน่ะ ผู้ใดเอารถมาไว้นี่แหม ขอตกแต่ง เห็นบ่ รู้จักกันเบิดละเนี่ย รถเขา เขาสิบ่ปล่อยอันลูกนอกสายตาดอก น่ะ ทางย่าง บ้านคุณปู่คุณย่าทวดก็ขายแล้ว เดี๋ยวสิบอกเด้ออยู่หม่องใด ป๊าด กระเป๋านี่หนักแท้หนักว่า อะหยังน้อบัดนี้ในกระเป๋า ย่างมา โอ้ย แมงไม้ มื้อนั้นเป็นตาหัวตั๊ว ย่าทวดเพิ่นขายบ้านแล้ว ขายทางอินเทอร์เน็ตน่ะ บัดสาวจันทร์เพิ่นมีกุญแจบาดนี้ ก็ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ก็ไขเบิ่งว่าไผมันเป็นใดแด่จั่งซี้นะ มื้อนั้นดีที่ว่าบ่ไข มีคนเข้าไปก่อนก็เลยว่า โอ้ย อย่าเข้าไปเถาะ เพราะว่ามีคนเฒ่าสองคน <laughs> เขาได้ซื้อบ้านแล้วก็เลยบ่เข้าไปไง เห็นหน้าสาวจันบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งความทางนี้ก่อน พาไปเบิ่งบ้านปู่ย่า พ่อแม่ของแม่ย่าน่ะนะ เออ บ้านแม่ย่าก็อยู่ข้างหลังพุ่น ตีไป20 นาทีแล้วถึงบ้าน เนาะ ถ้าว่าถ้าย่างดุมๆกับประมาณนั่นแหละ อันนี้ถ่ายคลิปพร้อม อันนั้นพร้อม เออ ก็เลยช้า อยากให้ได้บรรยากาศนำ อายก็ย่างออกกำลังกายแล้ว นี่ค่ะ บ้านไฟนี่แหละ เนี่ยบ้านหลังนี้แหละ บ้านคุณปู่ย่าทวด เออตะกี้สาวจันก็มาตัดหญ้านี่แหละ ตัดหญ้า โอ้ เขาก็จ่ายเงิน เออ นี่ บ้านหลังนี้แหละค่ะ นี่แหละบ่อยากจะยืนเพราะว่าเขามีกล้อง มีกล้องทุกบ้านเลยเดี๋ยวนี้เออ บ้านแม่ย่าข้างหลังปูน อยู่ตรงกันข้ามนี่แหละ แต่ว่าข้างหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านคือกันเบิดเพราะว่าแม่ย่าเพิ่นสิอัน ทุกสิ่งทุกอย่างสิเอาคือลูกสาวนะ นี่ โอ้ยเหงื่อออกพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตนบ่เห็นหน้าแล้วบัด เจอกระต่ายบัดนี้กระต่ายไง กระต่ายฟักทอง กระต่ายใหญ่พี่น้องเห็นบ่เพราะว่าตามบริเวณเดินบ้านนี่มันจะมีกระต่ายน้อยๆแล้วย่างเล่นจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมันเป็นธรรมชาติเป็นตาฮักตาฮักเด้อีหลีเป็นตาฮักคัก ไปต่อเฮานี่ก็เป็นสนามกอล์ฟพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักสจันสิข้ามมาทางนี้ก่อนเด้อเนี่ยเป็นรถกอล์ฟเขาย่างเขาอันแล่นเล่นแล่นเล่นกอล์ฟผัวว่าเป็นหยังคือจัง ถามผัวเป็นหยังคือเจ้าคือบ่ตีกอล์ฟโอ้ยมันเป็นกีฬาที่ยืดยาดบ่มักแล้วแล้วว่าป๊าดพี่น้องสจันก็สิคุยลาบเด้นี่ มันเป็นสะเดาเทียมมันบ่เจ้าว่าเดี๋ยวลองกินมาก่อน โอ้ยขมคักขมว่าพี่น้อง ขมอีหลีสะเดาเทียมเด้นี่เนาะลวกแซ่บบ่เจ้าว่าถ้าลวกนะลองเด็ดเบิ่งก่อน แม่นสะเดาเทียมบ่กิน นั่นแหละเอาไปลวกจิ้มแจ่วแซ่บจิ้มน้ำพริก เอาส่ำนี้ล่ะ นี่ใบสะเดาตัวนี้ สะเดาเทียมแหมแม่นบ่ สะเดาเทียม ขม ใบสะเดานี่ล่ะ <laughs> ได้สะเดาเทียมแล้ว เอารถอีกคนนึงเข้าอีกคนนึงออก มันสิเข้าถืกตี้เจ้าเข้าทางผิดน่ะแหมพ่อใหญ่เอ้ย ฝรั่งก็เป็นเด้บ่แม่นแต่คนไทยเด้เดี๋ยวนี้มักง่ายนะนี่ ด่าเขาเสยบ่แม่นบ้านเจ้าของก็ได้ <laughs> อิ๊วมันม่วนเนาะเออ แม่นล่ะสะเดาเทียมล่ะถ้าว่าขมมันสิเป็นยาได้นี่ มื้อหน้าก็สิมาเด็ดเอาอีกอยู่ ของเจ้าของปลูกไว้นานแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยแต่หัว คักพี่น้องคัก ผัวบ่ผ่านมาเห็นแน่เนาะ สะเดาอีหลีนี่ล่ะเดี๋ยวไปลวกซะก่อน ลวกกินกับแจ่ว อุ่นข้าวเหนียวร้อนๆกับแจ่วพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ แจ่วเผ็ดๆเนี่ยนะ โอ้ยสุมเจ้าบ่อีตนข่อยแน่บ่ เห็นหน้าตาข่อยบ่บัดนี้ มืดสาเหตุเนี่ย มึงเมืองนอกหรืออเมริกาสัสๆนี่เด้อพี่น้องนี่นะอเมริกานะนี่ เห็นบ่คนอเมริกาย่างเมือบ้านนี่แหม เจ้าเห็นยัง <laughs> อิ๊วแต่หัว เออ ตะกี้ก็อันมานำหมู่ฝรั่งนี่แหละมาเบิ่งเรือนนี่ล่ะ เรือนน่ะเจ้าสิหลังน้อยหลังใหญ่ก็อย่าถ้าเจ้าจัดเป็นสัดเป็นส่วนระเบียบเรียบร้อยน่ะเรือนเจ้าก็สิงาม ได้สะเดาแล้วก็ไป ฝุ่นมันหลายไปจุ่มน้ำจักหน่อยก่อนแล้วก็ลวก อัน เขาเอิ้นว่าอันเผาใส่แก๊สเนี่ยนะให้มันกรอบๆนะว้ายกินแซ่บคือหยังนี่ตัวยาย เออ เอาคือหอบแล้วแม่บัดนี้ โอ้ย หอบแล้วบัดนี้ หอบแล้วบัดนี้ <laughs> อยากอัดคลิปซื่อๆดอกยางเมื่อนี่ บ่นานแป๊บเดียวก็ถึงบ้านล่ะ เพราะเฮารู้เด้ว่ามันย่างจั่งใดสิถึงบ้าน เดี๋ยวถึงบ้านก็สิไลฟ์สด <laughs> เอ้ย เออ อะ เจอกันใหม่คลิปหน้า